สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เห็นหน้าเห็นตากันแล้วนะคะ วันนี้ทั้ง 7 วันเลย จะได้เห็นหน้ากันครบแล้วนะคะ โอเคไหม <laughs> ยังเขินๆกล้องอยู่ ยังมองกล้องไม่ค่อยได้ เอางี้ เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ดีนะคะ เดี๋ยวให้มันชินๆนิดนึงก่อน มากันที่วันสุดท้ายแล้วท้ายสุดสุดท้าย วันนี้ ทำให้ทั้ง 7 วันเลยครบครัน มากันที่วันพฤหัสค่ะ วันสุดท้ายของเดือนนี้นะคะ 16 ถึง 31 30 16 ถึง 30 มิถุนายนนะคะ เดือนนี้มี 30 วัน มาเรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์กัน ความรักความสัมพันธ์คุณจะเป็นเช่นไร อาจารย์อ่านไพ่ในแนวหน้าเดียว เพราะฉะนั้นมีคนมาบอกว่าจะดู soft หน่อยจะดูไม่ hardcore มากใช่ ถ้าอ่านไพ่แนวเดียวมันจะไม่ค่อย hardcore มันจะ soft นะจ๊ะ โอเคไหม นะยังมีการขยี้บทขยี้อยู่ ในวันเก่าๆของธงธาตุของราศีอ่านไพ่คนละแบบแค่นั้นเอง มา <coughs> พระหัตถ์จ๋า มาดูกันว่าความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรขอไพ่หนึ่งใบเป็นพลังงานหลักว้าวว้าว กล้องอาจารย์ไม่โฟกัสนะบอกก่อน เพราะว่าใช้กล้องตัวเล็ก ไม่ใช่กล้องตัวใหญ่ The Empress ค่ะ โอ้โห เป็นพลังงานหลักจาก The Empress เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆในความรักความสัมพันธ์ คุณอาจจะได้เขาเรียกว่าได้เนื้อคู่ที่เป็นคนที่อะไรอ่ะ มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงๆ คนมีสตังค์มาชอบก็เป็นไปได้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์นั้นน่ะ ถ้าคุณเจอคนที่คือคุณเป็นคนที่ดูแลคนอื่นได้ดี มีความเป็น The Empress ขึ้น The Empress คือเป็นผู้เป็นแม่ ดูแลคนนู้น ดูแลคนนั้น ดูแลคนนี้ เป็นคุณนายชี้นิ้วสั่งนะคะ อาจจะสวยรวยเสน่ห์รวยเลิศเชิดหยิ่งสวยไม่หยิ่งหรอกคนที่เป็น The Empress ระวังบางคนนะมีการก่อกำเนิดจากการตั้งครรภ์ถ้าคุณอยากตั้งครรภ์ช่วงจังหวะนี้จะเป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสมที่คุณจะตั้งครรภ์ได้ถ้าอยากมีลูกปล่อยได้เลยมีได้แน่ๆ แต่ว่าถ้ายังไม่อยากมีก็ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งไพ่ The Empress เป็นไพ่ดีมากๆสถานะความเป็นอยู่ก็ดีค่ะ ได้แรงสนับสนุนจากหลายๆฝ่ายนะคะ บ้างได้ศักยภาพของตัวเองที่จะนำเสนอผลงาน คุณถ้าทำงานบริษัท คุณก็อาจจะทำงานกับบริษัทที่ใหญ่โตนะคะ เป็นเขาเรียกว่ากินดีอยู่ดีช่วงนี้นะจ๊ะ หรืออาจจะได้แรงสนับสนุนจากครอบครัวก็ได้ทำอะไรก็แล้วแต่มีครอบครัวสนับสนุนเป็นแรงผลักดัน ช่วยทั้งการเงินช่วยทั้ง เป็นแนวคิด เวลาคิดอะไรขึ้นมาครอบครัวส่งหนุนนำช่วยออกความคิดเห็นนะคะการวางแผนใดๆก็ตามช่วงนี้จะประสบความสำเร็จดีนะคะมีคนเขาเรียกว่ามีคนอุปถัมภ์ค้ำชูดี ไพ่ตั้งแต่เปิดมาใน 7 วันเนี้ยมีของคุณที่มันดีมากๆนะคะ คือคุณมีพื้นฐานชีวิตที่ดีละมีต้นทุนที่ดีทีเดียวนะคะมีความมั่นคงอ่ะไปต่อซิในด้านของความรักล่ะในด้านของความรักว้าวมี The Empress มี The Hierophant มี2เหรียญ มี5เหรียญนะคะ5เหรียญมี The Fool บางทีในความสัมพันธ์ใดๆพร้อมแล้วคุณพร้อมแล้ว <coughs> พร้อมแล้ว พร้อมที่ในบางคนนะคะพร้อมที่จะมองอนาคตร่วมกันได้พร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกันพร้อมจะสร้างครอบครัวไปด้วยกันแต่ในบางคนนะคะเป็นรักที่ยังสร้างความชัดเจนไม่ได้ถ้ามันชัดเจนกับคุณไม่ได้คุณก็พร้อมแล้วที่จะเดินออกไปจากความสัมพันธ์นี้เป็นอิสระจากความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะเพราะว่าบางครั้งการที่คุณยืนอยู่ตรงนี้แล้วความสัมพันธ์มันไม่คืบมันไม่ชัดเจน สวยเลิศเชิดหยิ่งขนาดนี้ทำไมเขาไม่รักเราทำไมเขาไม่ให้ความชัดเจนกับเราทำไมเขายังเลือกไม่ได้นี่บางครั้งนะ The Empress อาจจะเป็นไพ่ที่ดีเกินไป เป็นคนที่ดูสวยเลิศเชิดหยิ่งหรือว่าคุณดูโปรไฟล์ดีเกินไปทำให้คนที่เขาจะเข้าหาคุณเนี้ยเขาเกิดความรังเลเขาอาจจะจนกว่าคุณฐานะด้อยกว่าคุณเขาอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่น้อยกว่าคุณก็เป็นได้เหมือนกันนะคะคุณจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตเริ่มต้นด้วยความกระฉับกระเฉงเริ่มต้นด้วยความมุ่งมั่นที่จะไปข้างหน้ามีความรู้สึกถึง The Fool การเดินทางไฟดับจ้ะไฟดับขอโทษนะคะแอดมินไฟดับค่ะของเขาแรงจริงๆวันพฤหัส <laughs> เดี๋ยวนะ โอเคกล้องอาจารย์ปรับละ โฟกัสละ คุณมีแรงที่จะเหมือนกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางที่คุณอาจจะต่อช่วงนี้อาจจะมีกิจกรรมกับครอบครัวก็ได้การเดินทางไปเที่ยวไปพักผ่อนกับครอบครัวก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวนะ กล้องของอาจารย์ไฟเดี๋ยวอาจารย์เปิดไฟให้ชัดหน่อย โอเค ที่นี่เป็นอะไรไม่รู้ไฟชอบดับ <laughs> เมื่อวานไลฟ์สดก็ไฟดับลืม3 รอบอ่ะวันนี้เอาอีกแล้วเป็นอะไรกับไฟจ๊ะ อ่ะไปต่อสิ อย่างที่บอกเป็นช่วงเวลาของการเริ่มต้นจะคิดการใดก็ตามจะคิดเริ่มต้นกับอะไรก็ตามถ้าจะเริ่มต้นกับชีวิตก็ไปได้เลยถ้าจะเริ่มทิ้งใคร ทิ้งใครบางคนแล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็ไปได้เลยเป็นช่วงที่ไปได้สามารถเริ่มต้นได้กับทุกๆอย่างกับอะไรก็ตามที่คุณคิดอยากจะเริ่มต้นแต่ว่าบางทีอ่ะเจอแต่เรื่องเบื่อกับสิ่งที่เป็นอยู่อ่ะเจอแต่เรื่องรกหูรกตาเจอแต่เรื่อง อะไรก็แล้วแต่บางทีมันเป็นช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่แบบทะเลาะกันอ่ะ ไม่ว่าศึกนอกศึกในคือมันเป็นปัญหาไม่ใหญ่หรอกมันเป็นการทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆความเห็นที่ไม่ตรงกันความรู้สึกที่ไม่ลงรอยกันนะประมาณนั้นชีวิตมีดีมีร้ายเพราะฉะนั้นทำใจให้ได้กับตรงนี้ละกันแต่บางทีคุณแค่อาจจะแบบเบื่อกับสิ่งที่เป็นอยู่เบื่อมากๆแล้วก็แบบทำไมมันมีปัญหามีความรู้สึกว่ามีแต่อะไรก็แล้วแต่มาจุกจิกกวนหัวใจคุณอยู่ตลอดเวลามันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆมันรู้สึกแย่จริงๆนะคะมันทำไมถึงจะเจอเหตุการณ์เหล่านี้นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ของคุณอย่างที่บอกบางทีเรารู้สึกถึงเราวิ่งตามใครสักคนรู้มันเหนื่อยถ้ามันเหนื่อยมากๆถ้ามันต้องงอนง้อหรือว่าถ้ามันต้องวิ่งตามกันขนาดนี้เนี่ยบางทีคุณบอกว่าก็เบรกก็พักดีกว่ามั้งยังมีแต่ว่าการเบรกพักของคุณนั้นยังมีการวนๆเวียนๆเขายังส่องคุณอยู่คุณยังดูเขาอยู่ยังเกิดบางคนเกิดการเบรกกันไปเบรกคือแบบพักเบรกกันแป๊บนึงทะเลาะกันแล้วก็แบบต่างคนต่างงอนกันหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอารมณ์ของคุณช่วงนี้จะเป็นอย่างนี้อยู่ เดี๋ยวก็รอสักนิดนึงเดี๋ยวก็ผ่อนคลายค่ะการที่คุณออกไปกับ ไปพักกายพักใจกับสภาวะใหม่ๆที่เป็นดีกว่าตอนนี้เหมือนกับไปเที่ยวให้สบายใจก่อนนะแล้วค่อยกลับมาพูดมาคุยมาเคลียร์กับปัญหาต่างๆที่มีอยู่นะคะความชัดเจน ยังมองไม่เห็นความชัดเจนสักเท่าไหร่ คุณเป็นคนที่แข็งนอกอ่อนในยังมีการปรับความเข้าใจกันได้ถ้าเขาจะกลับมาหรือคุณจะกลับไปได้ไหมได้ คนนั้นของคุณล่ะ เขาคนนั้นของคุณคิดยังไงกับคุณคะขอไพ่ของเขาหนึ่งใบ ขอไพ่ของเขาหนึ่งใบเดี๋ยวอาจารย์ใช้ไพ่ชุดหนึ่งนะ เขาคนนั้นของคุณเขาเป็นยังไงบ้างคะเขาเป็นยังไงบ้างเขาคิดยังไงกับคุณนะตอนนี้ เหนื่อยเขาบอกว่าเหนื่อยต้องอดทน The Strength คือความอดทนอดกลั้นปรับตัวจูนเข้าหาเหนื่อยค่อนข้างเหนื่อยคุณอาจจะคุยกับราศีสิงห์ราศีพฤษภราศี ธาตุไฟ ธาตุลม ไฟได้แก่เมษสิงห์ธนูลมได้แก่เมถุนตุลกุม ในความสัมพันธ์นี้เขาบอกว่า เขาเจ็บนะ10 ดาบทีเดียวบางคนอยากจบแล้วอะบางคนอยากหลุดพ้นแต่จริงๆแล้วการหลุดพ้น นั้นเขาก็ยังเป็น The Empress ของเขานะคุณเป็นคนที่ดูแลเขาได้ดีตั้งกับมีคนที่เขาคบมามีคุณนี่แหละดูแลเขาได้ดี ดูแลอย่างกับแม่เลย <laughs> <laughs> ประมาณนั้น ถามว่าเขาเป็นยังไง คนคนนี้ยังไม่น่าไว้เนื้อเชื่อใจ ยังมีการทำอะไรลับหลัง แอบซ่อน ปิดบัง ซ่อนเร้น พูดไม่ว่าจะเป็นคำพูดของเขาก็ตามที่พูดในลับหลังคุณน่ะ หรือการทำอะไรลับหลัง ก็ยังไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่นะคะ แต่ยังมีโอกาสที่จะกลับมาพัฒนา ยังมีโอกาสได้ที่จะมาพูดมาคุยกัน แต่ในบางครั้งเขารู้สึกแบบอยากจบเหมือนกันนะ ถ้าถามว่าคิดว่าอยากจะจบไหม เขาก็อยากจบกับความสัมพันธ์นี้ เขาพยายามเฉยอยู่ในที่ของเขา เขาพยายามพูดให้น้อย พูดให้น้อย เขารู้สึกว่าเหนื่อยกับความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างมาก บางครั้งการเดินออกไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า The Judgment การปลดปล่อย เขาพยายามทำใจแล้วก็ปลดปล่อยจากสิ่งต่างๆ สิ่งที่มันรกหูรกตารกใจหรือก่อกวนจิตใจของเขา เขาพยายามจะปลดปล่อยกับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าเขาคิดยังไงนะ ตอนนี้เขาพยายามนิ่งเฉยนั่นแหละ ไปโฟกัสกับสิ่งใหม่ สิ่งที่เขามี เช่นการงาน พยายามจะทำงานหรือในบางคนพยายามจะ ทำงานให้ทัดเทียมกับคุณก็ได้นะในถ้าสมมติฐานะเขาต่ำกว่าคุณฐานะเขารวยน้อยกว่าคุณอะไรเงี้ยถ้าคุณรวยมากกว่า เขาอาจจะมีความรู้สึกว่ามุ่งมานะพยายามเพื่อให้ไปทำงานเพื่อโฟกัสกับงานกับเงินให้ฐานะตัวเองมันดีขึ้นทัดเทียมกับคุณได้เหมือนรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจประมาณนั้น ยังมีไพ่ของ Judgment ซึ่งมีความรู้สึกว่า คุณกับครั้งเนี่ย คุณกับเขาก็ถ้ามันเป็นอะไรที่ทะเลาะกันหรือความไม่เข้าอกเข้าใจกันเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะทำให้วันดีๆนั้นกลับคืนมาได้ทำให้วันที่เคยรักกันทำให้เคยอยู่เคียงข้างกัน กลับคืนมาได้นะคะเขาจะกลับมาประมาณนั้นถ้าคนที่เลิกกันไปแล้วนะมันมีคนของการที่เลิกหรือพักเบรกหรือนิ่งๆใส่กันอ่ะเขาจะกลับมา อ่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะแนวโน้ม2ดาบ9ดาบ8ดาบ มีคนอยากเดินออกไปแล้วจากความสัมพันธ์นี้ มีความรู้สึกว่าตั้งกำแพง กับความสัมพันธ์เหมือนว่าใครพยายามที่จะคิดและว่าในความสัมพันธ์เนี้ยสองดาบคือการตัดสินใจการเลือกการที่มองดูช้อยสองช้อยเส้นทางสองเส้นทางกำลังคิดอยู่ว่า จะติดต่อกลับมาไหมจะติดต่อกลับมาดีไหมจะทักไปดีไหมหรือว่าจะไม่ทักไปดีหรือว่าจะปล่อยให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามแบบนี้ดีคือถ้าเขาเงียบมาเราก็เงียบกลับดีกว่าไหมประมาณนั้นมันมีการคิดน่ะมีการคิดว่า มันมีเรื่องที่ไม่เข้าอกเข้าใจกันแล้วมันเป็นการคิดว่า จะไปดีไหมจะจบดีไหมประมาณนั้นบางคนนะในบางครั้งนะคุณเองคุณคิดว่าการที่คุณอยู่ ในที่ของคุณหรือว่าการที่คุณ อยู่ในที่ของคุณนิ่งๆมันน่าจะดีที่สุด ถามว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงมันอาจจะ ลองคิดบางคนกำลังคิดถึงสิ่งดีๆที่เคยทำร่วมกัน สิ่งดีๆที่เคยทำร่วมกันช่วงเวลาดีๆที่เคยมีให้แก่กันนะคะ บางครั้งมันมีใจให้แก่กันอ่ะพอเวลามันไม่มีกันแล้วมันเหงามันโดดเดี่ยวมันรู้สึกแย่ยังคิดถึงกันอยู่ยังคิดถึงกันอยู่แต่ถ้าการจากไปนั้นยังจากไปจบเลยไหมความสัมพันธ์นี้ไม่จบไม่จบยังคิดถึงกันยังอยากกลับมายังกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์นั้นได้ เพียงแต่ว่า ปล่อยให้อารมณ์ความรู้สึก ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปก่อนต่างคนต่างกลับไปคิดก่อนบางทีการอยู่ใกล้กันเกินไปมันมีสิ่งรกหูรกตารกใจมากเกินไป มีความหงุดหงิดหัวใจมากเกินไปเพราะฉะนั้นต่างคนต่างแยกคุณอยู่ในที่ของคุณเขาอยู่ในที่ของเขาพักเบรกกันชั่วครู่เพื่อไปคิดในความสัมพันธ์นี้เผื่อห่างกันสักพักหนึ่งแล้วอะไรอะไรมันจะดีขึ้นก็เป็นได้นะแต่ในบางคนก็มีความรู้สึกว่าอยากจะลดแล่นออกไปแล้วอะอยากจะไปข้างหน้าแล้ว ไม่อยาก ต้องทนไม่อยากต้องวิ่งตามไม่อยากต้องรับรู้กับเรื่องราวนี้อีกแล้ว คุณอาจจะคิดอย่างนั้นก็ได้นะ คุณเองเนี่ย เบื่อบางครั้งมันเบื่ออยาก <laughs> อยากไปก็อยากไปคือมีความรู้สึกว่ามันอึดอัดพอเวลาคุณหน่อยขึ้นมาเขาเรียกว่าอะไรอะเวลาหน่อยขึ้นมา มีปัญหารุมเร้าเข้ามามันทำให้คนหงุดหงิดมันก็ได้คิดว่ามันจบดีกว่าไหมแต่พออารมณ์เย็นขึ้นมาสักหน่อยมันมีความคิดว่า ถ้าในความสัมพันธ์นี้เป็นปัญหาพูดคุยกันดีกว่าไหมไม่ดีกว่าการที่เราเอาคำพูดไม่ดีถาโถมเข้าหากันแล้วก็ต่างคนต่างแยกไปแล้วมันจบกันทั้งที่ในความสัมพันธ์นี้มันยังไปได้ต่อนะจ๊ะโอเคไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์จบแล้วสำหรับ วัน 7 วันทั้ง 7 วันวันนี้อาจารย์ทำให้เสร็จเลยโอ้เหนื่อยมากวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกด คอมเมนต์ใต้ description box ด้วยว่าชอบกันไหมสำหรับหน้าตา <laughs> ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าจะตั้งกล้องใหม่เพื่อที่จะดูได้ทั้งไพ่ดูได้ทั้งหน้าอาจารย์ด้วยเดี๋ยวบางคนบอกว่าอาจารย์หนูไม่อยากดูหน้าอาจารย์ก็ได้จัดให้นะคะเดี๋ยวจะหามุมกล้องใหม่ๆมองไพ่แล้วก็มองอาจารย์ด้วยมันก็จะได้มุมกล้องตอนนี้ยังไม่ค่อยไอ้นี่ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดสักเท่าไหร่เดี๋ยวรอดูสักนิดหนึ่งนะจ๊ะส่วนเรื่องของไลฟ์สดเดี๋ยวเรามาว่าการกล้องอาจารย์ยังไลฟ์สดไม่ได้เครื่องดับไปหลายรอบแล้วเมื่อเช้าพยายามใช้กล้องตัวใหญ่ถ้าคนที่ไลฟ์สดเมื่อวานคงจะรู้เดี๋ยวเราจะมาเจอกันไลฟ์สดเจอหน้ากันบ่อยๆให้เบื่อกันไปเลยนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ SIAFE0329Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ